สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งครับสัปดาห์นี้ครับยังอยู่ที่บูธครับอีซูซุนะในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับและเราก็อยู่กับคุณจิรยุทธ์อดิเทพพลางกูลครับที่ปรึกษาบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลครับสวัสดีครับคุณยุทธครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตแบบภูมิใจนำเสนอครับ Isuzu Trusted Buddy
โอ้โห
Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทย
นี
ตลอด
่
หกสิบแปด ปีที่ผ่านมานะครับ Isuzu เข้าใจผู้ใช้รถ
อืม
ลูกค้าผู้ใช้รถ Isuzu ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี้
ครับ
เรามีการทำการตรวจสอบความต้องการในการใช้รถแบบละเอียดละเอียดทำการต้องว่าเอ็กซเรย์ เพราะฉะนั้นเราจะลงลึกทุกๆ จุดของรถแต่ละรุ่น
อืมอืม
จะทราบได้เลยครับว่าลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์กับรถยนต์ในสิ่งใดบ้าง
อืม
และในการพัฒนา Product นั้นจะต้องตอบโจทย์ลูกต่างๆ ของลูกค้าอย่างไรบ้าง
โอ้
ก็หมายความว่านี่คือรถยนต์ที่ผลิตจากคนไทย
ครับ
ซัพพลายเออร์ผลิตชิ้นส่วนก็คือคนไทย
อืม
ชิ้นส่วนที่ประกอบเข้าด้วยกันกับรถหนึ่งคันคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่คือ local content ที่เกิดจากฝีมือคนไทย เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีคือสู่ maker maker ผลิตกลับมาหาเรา
อืม
เราผลิตทั้งคันออกไป และเป็นคนไทยคนแรกที่ใช้รถคันนี้
นี
ในชาติแรกใน่โลกนะครับ
ชาติแรกในโลกด้วย
เพราะฉะนั้นคนไทยใช้รถยนต์เสร็จแล้วเป็นไง ก็คือเกิดการวิจัยพัฒนา
ครับ
การพัฒนาตรงนี้คือเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก คนไทยใช้รถแบบหลากหลายวิธีมาก เพราะฉะนั้นรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยเป็นมากกว่ารถยนต์ที่เราใช้
ถูกต้อง
และเรามีหน้าที่พัฒนาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้รถทั้งหมด